สวัสดีครับ พี่ พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ ณ ตอนนี้นะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ บรรยากาศนะครับในถ้าไม่ปรับแสงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เวลาหกโมงนะครับ นะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เอ็ม โอ เชียงใหม่แกงโฮ Siam Variety นะครับ คลิปนี้จะมาปลูกต้นไม้นะครับ เป็นงานอดิเรกนะ ก็ที่หลังบ้านนะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ไม่ ไม่มีพื้นดินนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นนะครับ ถนนส่วนบุคคลนะครับ จริงๆแล้วถ้าไม่มีราวตากผ้านี้ก็สามารถนะครับ รถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ ผ่านได้นะครับ แต่นะครับ บ้านนะครับ ในซอยเหล่านี้นะครับ ก็เอาไว้เป็นที่จอดรถแล้วก็บางหลังนะครับ ก็ใช้เป็น มีกันศาสตร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอก็เลยใช้พื้นที่หลังบ้านนี้นะครับ ในการเพาะชำนะครับ กระบองเพชรนะครับ วันนี้นะครับโอ๊ตมี กาต้มน้ำนะครับ กาต้มน้ำโอ๊ตเสียนะครับ มันพัง ไฟน่าจะช็อตนะครับ เอาไป อันนี้คือไปส่งซ่อมนะครับ ส่งซ่อมที่ร้านแล้วนะครับ แล้วก็ ช่างโทรกลับมาบอกว่าไฟมันช็อตแล้วก็ไม่สามารถซ่อมได้นะครับ โอ๊ตก็เลยจะใช้กาต้มน้ำนี้นะครับ มาทำเป็นกระถางนะครับ แต่ว่าอาจจะแลดูโดดๆหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าใช้แบบนี้มันก็จะทำให้เวลาเราไปวางนะครับ ตั้งวางนะครับ มันก็จะเป็นโมเดิร์น
ตอนนี้ก็เช็ดนะครับ ให้สะอาดนะคะ แต่ว่า อย่างที่โอ๊ตเคยทดลองปลูกกระบองเพชรนะคะ แบบไม่มีรูนะครับข้างล่างนะครับ ใช้กระถางที่
เป็น แก้วกาแฟนะครับ ที่เหลือจากที่เราไปดื่มนะครับ ที่ซื้อมาจากร้านต่างๆนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็จะนะครับ อันนี้นะครับ ข้อดีของมันมันจะมี ซี ทู นะครับ ที่วัดระดับน้ำตรงนี้นะครับ สามารถมองเห็นได้นะครับ ถ้าเวลาปลูกนะครับ มันก็จะมีในส่วนของรากที่เราสามารถมองเห็นได้นะครับ ถ้าเป็นรากสีขาวๆนะครับ แบบนี้แล้วก็เราจะเห็นนะครับ ชั้นดินด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้มาเลือกว่าจะใช้ต้นไหนปลูกนะครับ ก็จะใช้ เปลือกผลเปลือกผลไม้นะครับ มันจะมีเปลือกเงาะแล้วก็เปลือกถั่ว นะครับ ไปด้วยใส่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ผสมดินและทรายนะครับ แล้วก็จะใช้ปุ๋ยเล็กน้อย นะครับ แล้วก็ส่วนตัวฐาน นะครับโอ๊ตก็จะ <coughs> วางไว้ด้วยนะครับ มันจะได้ดู มีเป็นโมเดิร์นนะครับ เดี๋ยววันนี้เลือกก่อนนะครับว่าจะใช้ตัวไหน ต้นไหนดีนะครับ บางต้นที่เจอแดดมากๆนะครับ มันก็สีมันก็จะซีด สีออกซีดๆนะครับ แต่ถ้ามันอยู่ชั้นล่างๆแบบนี้สีมันจะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ วันนี้โอ๊ตจะปลูกนะครับ ในนี้มันจะมีหลายพันธุ์ มีส่วนมากจะเป็นพันธุ์แนวตั้งแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีตัวอื่นๆด้วยนะครับ เช่นพญาไร้ใบ นะครับ ตัว บันไดนางฟ้า แบบนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะเลือกมาสักสองสามพันนะครับ มาไว้ จัดเป็น หลายพันไว้ในกระถางเดียวนะครับ ต้นนี้นะครับ ไม่ได้ซื้อมานะครับ มันติดกับดินมาด้วยนะครับ แล้วก็ ลักษณะการขยายของพันธุ์ของมัน มันจะมี คล้ายๆกับใบเล็กๆนะครับ อยู่ที่ยอดใบนะครับ ตรงนี้ก็สามารถนำไป ปลูกขยายพันธุ์ได้นะครับ พอโตมามันก็จะ แบบนี้นะครับ แบบมันจะร่วงเองนะครับ อันนี้ นี่ก็ สามารถนำไปขยายพันธุ์ได้นะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตเลือกมาสี่สายพันธุ์นะครับ สี่พันธุ์ก็จะประมาณนี้เป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็แซมด้วยตัวพญาไร้ใบ นะครับ แล้วก็จะปลูก ไว้รวมกันใน กระถางเดียวนะครับ ในกาต้มน้ำนี้นะครับ นะครับในที่นี้โอ๊ตจะใช้เปลือกเงาะนะครับ เพื่อที่จะ ให้มันย่อยสลายนะครับ แล้วก็เป็นการแบบ เหมือนเราไม่ทิ้งนะครับ แล้วก็มีสารอาหารด้วยนะครับ และถ้าเราใช้กระถางทรงสูงเนี่ย มันจะเปลืองดินด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะสามารถ มีพื้นที่ นะครับ ประหยัดพื้นที่ไปได้เยอะนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีโอกาสยุบตัวลงไปนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนดิน เติมดินได้นะครับ ถ้ามัน ในระยะเวลานานๆนะครับ ในที่นี้นะคะ วันนี้จะไม่ได้เตรียมดินนะครับ จะใช้ดินจากกระถางเหล่านี้เลยนะครับ แล้วก็เอามาเทใส่ใน กระต้มน้ำนี้นะครับ จะเห็นเปลือกไม้นะคะ เปลือก ถั่วนะครับ จากด้านข้างนี้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาดินใส่นะครับ แล้วก็เราจะเห็นรากจากการชอนชัยของ เป็นสีขาวๆนะครับ ถ้า ในระยะเวลา มันก็จะนะครับ เลื้อยรากของมันก็จะเลื้อยนะครับรากฝอยรากแก้วมันก็จะเลื้อยมาให้เห็น ก็จะเลือกฟอร์มนะครับของกระบองเพชรที่มันเป็นฟอร์มพวยพุ่งสูงๆนะครับ แล้วก็ เรียงลำดับนะครับตามลำดับมาแล้วก็ตัวพญาไร้ใบด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มมืดแล้วนะครับ รากก็ติดแล้วติดยาวมากนะครับ นี่นะครับมีรากติดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับล่ำลากันไปก่อนนะครับ เนื่องจากว่า memory เต็มนะครับ สามารถบันทึกได้แค่ เจ็ด นาทีนะครับ ก็ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์